หลายๆอย่างนี่ก็สิเป็นรูปร่างของไร่เลยทุกคน ลวดลายแล้วก็สิเป็นไร่แล้วก็ทุกคนที่สังเกตเห็นเรือนก็สิมีแบบวงกลมอยู่นี่นะสองอย่างนี่นะหลายๆเรือนก็น่าจะมีทุกคนก๋วยเตี๋ยวหมู เย็นตาโฟเอ้ยเย็นตาโฟทุกคนน่าสนใจไว้บ่เคยมีทุกคนอยู่ลาวเย็นตาโฟนี่นะอ้าว
เข้าใจคำว่าราดหน้าวะ
บ่แม่นข้าว
ราดข้าวราดหน้ากับราดหน้าคนละอย่าง
โอ้โหแสดงว่าเราต้องสั่งข้าวอีก
แมนอันนี้คือ
โอเคสนะ
คำว่าราดหน้าน่ะคือแบบนี้
เกือบจะบ่ได้กินแล้วเนาะเกือบบ่ได้กินข้าวละมื้อนี้คำเว้าผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนอีหลีเกือบบ่ได้กินข้าวเดี๋ยวต้องเอาอันสบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้ก็เป็นโต่ยโต่ยแล้วก็เอื้อยเพิ่นเนาะได้พากันมานี่บ้านเชียงทุกคนนี่เป็นน่าจะเป็นบ่แม่นหน้าดอกเป็นบ้านท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของของนี่แล้วเนาะของน่าอันนี้ของอุดรบ่ทุกคนยันเว้าผิดเนาะน่าจะของอุดรอยู่เนาะอันนี้สถานีตำรวจบ้านเชียงแต่ว่าอยู่นี่ก็สิเห็นเป็นบ่อนที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเชียงหลายๆบ่อนเลยก็คือไร่เนาะไร่ที่เป็นบ้านเชียงเนาะแต่ว่ายังบ่ได้เกิดเพิ่นเด้อทุกคนเด้อยังเป็นแบบเก่าอยู่ เพิ่นสิไปซื้อก็เอ้ยเอาแบบมาไปซื้อหนองคายเอาซะเนาะก็โอเคไปซื้อหนองคายเอาเนาะแต่ว่าอยู่นี่ก็มีเป็นเอกลักษณ์หลายๆอย่างเลยทุกคนบ่ว่าสิเป็นตึกอาคารแล้วก็การอยู่อาศัยหรือว่าการเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือเนาะทุกคนเนาะเป็นสิเป็นการเฮ็ดหัตถกรรมเนาะส่วนหลายจะเป็นงานแฮนด์เมดทุกคนอืมกะมื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งที่ว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวค่อนข้างว่าหลายเลยทุกคนแล้วก็สิมีเครื่องของแบบนี้เป็นเครื่องต้อนของฝากเนาะให้หลายๆคนที่มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ให้มาเที่ยวชมแล้วก็ซื้อของต้อนของฝากติดไม้ติดมือกลับไปเนาะนี่แต่ว่าหลายๆอย่างนี่ก็สิเป็นรูปร่างของไร่เลยทุกคนลวดลายแล้วก็สิเป็นไร่แล้วก็ทุกคนที่สังเกตเห็นเรือนก็สิมีแบบวงกลมอยู่นี่นะสองอย่างนี่นะหลายๆเรือนก็น่าจะมีทุกคนหลายเรือนมีแล้วก็ส่วนหลายก็สิเป็นแบบแบบนี้เนาะรูปทรงของหลังคารูปทรงของนั่นแปรของเรือนเนาะทุกคนมุมของเรือนแต่ส่วนหลายก็สิเป็นมุมประมาณนี้เนาะมุมประมาณเดียวกันอืมอันนี้ก็สิเป็นไร่ดินแล้วก็มีเตาดินเนาะไว้ไปเฮ็ดจิ้มจุ่มอิหยังต่างๆแล้วก็สิมีติ๊บข้าวเนาะทุกคนส่วนหลายก็สิเป็นประมาณนี้เดี๋ยวจั่งสิพาทุกคนไปเบิ่งใกล้ๆเนาะตอนนี้เราได้มานี่นำเพิ่นก่อนนี่อันนี้น่าจะได้เสียค่าเข้านิดนึงเนาะต้องได้มาลุ้นว่าเท่าใด
ลองชิมดูได้นะครับทุกคนนะครับ
นี่เนาะตอนนี้เราก็ได้เข้ามาภายในแล้วเนาะการเข้ามาก็มีการซื้อตั๋วเนาะคนหนึ่งสามสิบบาทนี่ตรงไหนนี่ประมาณนี้เนาะคนหนึ่งสามสิบบาทก็บ่ได้แพงเนาะทั่วๆไปเนาะแล้วก็เข้ามานี่คนที่ว่าเด็กน้อยอายุต่ำกว่าสิบห้าปีแม่นเข้าฟรีเลยเคยมานี่จักเทื่อละ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองอันนี้เพิ่นก็เป็นคนลาวด้วยทุกคนเป็นคนหลวงพระบาง <laughs>
หลวงพระบาง
ให้เพิ่นพามาเนาะครั้งนี้เป็นครั้งที่สองกันบ่
แม่น
โอ้โหปกติก็บ่ได้มาจักเทื่อแล้วเนาะ <laughs> มาครั้งที่มา
โดน ๆที่ข้ามมาเทื่อหนึ่งนะ
มาครั้งทำอิฐมามาจังได๋ซั่นมานำไผ
มานำนี่แหละนำเออ
พาลูกมาเบิ่ง
พาลูกพาครอบครัวมานี่แหละ
อืม ได้ยินเพิ่นว่าเอ้ยว่าพาไปเบิ่งปั่นวันเด็กเนาะเพิ่นว่า <laughs> ปั่นว่าเด็กน้อยมาหลินวันเด็กแม่เพิ่นว่าเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ออกมานอกแล้วเนาะก็คือเราอยู่ด้านในเราจะถ่ายได้แบบบ่เต็มที่ปานใดเนาะเราก็สิถ่ายเล็กๆน้อยๆแต่ก็เพิ่นสามารถให้ถ่ายรูปได้เนาะเราเลยแบบว่าเอาวิดีโอเป็นช็อตเป็นช็อตหน่อยนึงเนาะเพื่อสิได้มาให้มาบรรยายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันได้ฟังนำกันเนาะเราเลยบ่ได้ถ่ายแบบละเอียดแล้วก็ได้เว้าอยู่ในหั้นเนาะจากจากการที่ว่าไปเบิ่งไปรับชมอยู่หั้นก็สังเกตเห็นว่าอยู่หั้นก็เป็นไร่ที่เขาเจ้าฝังดินไว้เนาะในสมัยก่อนเป็นไร่โบราณเนาะเขาเว้าแบบเอาบรรยากาศไปนำเลยเนาะฝังดินไว้ในสมัยก่อนก็แต่กี้ก็เขาเจ้าก็เริ่มเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะเป็นคนที่ว่าเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนหากินล่าสัตว์หากินตามธรรมชาติเนาะหลังจากนั้นเขาเจ้าก็ได้ไปค้นพบคือการขุดการขุดลงไปแล้วก็ไปเจอไร่เนาะทุกคนเนาะแรกแรกๆเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอิหยังต่างๆแล้วก็หลังจากนั้นก็ จังกะจากการเห็นแรกๆเนาะทุกคนที่ว่าเพิ่นเห็นก็คือมีไหที่มีศพของเด็กน้อยเนาะหรือว่ากระดูกเนาะของเด็กน้อยอยู่ที่ไหไหนั่นหลังจากนั้นก็เพิ่นก็ไปไปแจ้งแล้วก็ไปเห็นเฮ็ดให้หลายๆคนเข้ามาสนใจในการค้นคว้าหาแล้วก็มีชาวต่างชาติเนาะนักโบราณคดีที่เป็นชาวเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ได้มาขุดค้นจนกว่ามาเห็นสภาพหลายๆด้านเนาะบ่ว่าสิเป็นโครงกระดูกของคนในสมัยก่อนในคนสมัยก่อนที่ว่าเห็นอยู่หั้นก็สิเป็นเรื่องการฝังศพทั้งหมดเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นความเชื่อของเขาเจ้าที่ว่าการฝังศพเด็กน้อยโดยการเอาอ่าเด็กน้อยไว้ในไหแล้วก็ไปฝังไว้ในดินเนาะแล้วก็คันแม่นผู้ใหญ่ก็สิเอาเอาผู้ใหญ่ฝังดินแล้วก็เอาไหไหที่มีลวดลายสีขาวสีแดงหั้นนะมาไว้ด้านเทิงเนาะที่ด้านเทิงของโลงศพเนาะแล้วแล้วก็การจัดศพก็สิเป็นการหงายเนาะทุกคนเป็นการหงายที่ว่าเราได้ไปเข้าไปเอาเป็นซอดเป็นซอดเล็กๆน้อยๆอยู่หั้นแหละเนาะการหงายในการฝังดินเฮ็ดให้มีคนเข้ามาเก็บรักษาแล้วก็ค้นคว้ามาหลังจากนั้นก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ให้กับหมู่บ้านสามารถสร้างรายได้ให้กับหมู่บ้านในขงเขตนี้เฮ็ดให้มีคนนักมีคนมีนักท่องเที่ยวเขาหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวชมในสถานที่บ้านเชียงแห่งนี้เนาะอืมลักษณะของไร่ก็สิเป็นประมาณนี้แหละทุกคนก็เป็นประมาณแบบที่ว่าตัวเคยเข้าไปถ่ายนั่นแหละสิมีไร่ค่อนข้างว่ามีสีแดงเข้ามามีสีขาวเป็นลวดลายเนาะทุกคนเป็นเป็นวงเป็นกลมเนาะนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เฮ็ดให้ตัวรู้เพราะว่าคันบ่มาก็คือบ่รู้เนาะทุกคนการมาแบบนี้ก็คุ้มค่าอีหลีเฮ็ดให้เรารู้หลายๆอย่างเฮ็ดให้เรารู้ประวัติศาสตร์ของเขาเจ้าอ่าแต่ว่าตัวรู้ประวัติศาสตร์นี่ก็ญ้อนว่าตัวไปเบิ่งโทรทัศน์อยู่จุดสุดท้ายเนาะของหอพิพิธภัณฑ์นั่นแหละเพิ่นได้อ่าเพิ่นได้ไปฉายให้เบิ่งว่าจุดกำเนิดเพิ่นมาแต่ไสมาอิหยังต่างๆแต่ว่าวิดีโอเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นภาพของสายแบบการ์ตูนให้เราเห็นแต่ว่าเราก็สามารถเห็นภาพเนาะว่าสมัยแต่ก่อนเขาเจ้าไปค้นคว้ามามันสิเห็นจั่งใดแหน่สิมีหยังแหน่เนาะอืมโรงเรียนนี่ก็สิเป็นบ่อนถ่ายรูปเนาะทุกคนเนาะถ่ายรูปแบบบ้านสมัยก่อนนี่บ่อนนี้นี่ถือว่าเหมาะเลยแปลนหัวฟอนหัวออกมาแล้วก็มีบ้านเชียงมื้อนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นซุ้มทางเข้าเนาะทุกคนเนาะนี่แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าร้อนร้อนหลายเลยเฮ็ดให้เราต้องได้ออกไปซอกแนวกินละเอื้อยๆกับแม่เพิ่นก็ไปขึ้นไปรถแล้วเนาะนี่อันนี้เป็นบ่อนวางแสดงบ่อนจอดรถเนาะเห็นบ่มันก็สิเป็นเป็นวงเป็นวงกลมประมาณนี้แล้วทางนั้นก็สิเป็นสระน้ำเนาะทุกคนเนาะหรือว่าบ่อน้ำที่ว่าเฮ็ดให้บรรยากาศอ้อมข้างนี้มันดีขึ้นเนาะอืม อยู่ของเขตนี้เขาเจ้าก็สิใช้แบบก้อนอิฐเนาะทุกคน แล้วก็ที่หลักๆของเขาเจ้าก็คือการรักษารูปลักษณะของอาคารที่เป็นแบบนี้แหละเฮ็ดให้คนหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวคล้ายๆหลวงพระบางเนาะรักษาเอกลักษณ์ของอาคารไว้ แล้วก็เสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆเนาะที่เป็นของชนเผ่าเนาะ เดี๋ยวสิออกไปละ รอกินข้าว นี่เนาะตอนนี้เรากำลังออกมากินข้าวห่างจากพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงมาหน่อยนึงเนาะก็สิมาเฮ็ดร้าน อ่าแดงก๋วยเตี๋ยว ไก่เนาะเจ้าเก่า บ่ฮู้ว่าสิมีหยังเป็นตากินแหน่มาเบิ่งอยู่นี่อาหารไทย ก๋วยเตี๋ยวหมู เย็นตาโฟเอ้ยเย็นตาโฟทุกคน น่าสนใจเว้ยบ่เคยมีทุกคนอยู่ลาวเย็นตาโฟนี่นะ ข้าวมันไก่ข้าว คะน้าหมูข้าวหมูแดงหมูกรอบผัดไทย ข้าวราดหน้าผัดซีอิ๊ว สุกี้ข้าวผัดผัดกะเพรา ไข่เจียว อืมเอาราดหน้าบ่ สวัสดีครับมีอะไรกินบ้างครับ
ตามนั้นแหละค่ะ
ตามนั้นเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> เปิดอยู่นี่โดนแล้วบ่
โดนแล้วค่ะ
<laughs>
หลาย ที่บ่เป็นสี่สิบปีแล้ว
โอ้โหสืบทอดกันมาแล้วเนาะ
จ้า
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งกันเพิ่นสิกินหยัง กินหยัง
ที่ว่าอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อคือสิกินข้าวแล้วหิวข้าวมื้อนี้
มีอยู่ข้าวหมูแดงหมูแดงกับมันไก่ หมูกรอบ
มีหยังที่เป็นเอกลักษณ์ของฝั่งไทยบ่
ข้าวมันไก่นี่แหละ
<laughs> คิดว่าน่าจะกะเพราเลย <laughs> เอกลักษณ์
กะเพรามีบ่ เออเออเออมีอยู่เออเอากะเพรา
กะเพรา เอาข้าวราดหน้าเอาซะ เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวอันนี้อันนี้แม่น
ราดหน้าหมู ตัวเข้าใจคำว่าราดหน้าวะ
อ้าว บ่แม่นข้าว
ราด ราดข้าวราดหน้ากับราดหน้าคนละอย่าง
โอ้โหแสดงว่าเราต้องสั่งข้าวอีก
แมนอันนี้คือ
โอเคสนะ
คำว่าราดหน้าน่ะคือแบบนี้
อันนี้อันนี้เรียกหยังเกาะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวหมู
เออ
อันนี้ราดอันนี้ราดหน้าหมู
อันนี้ราดหน้า ราดหน้าหมูกับข้าวราดข้าวราดหน้าคนละอย่างกันนะคะ
โอเค เดี๋ยวสะขอสั่งข้าวเลยเด้อ โดย <laughs> ตายมามากินบ่ได้กินข้าวเลย อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองซิมเบิ่งเดี๋ยวลองซิมเบิ่ง
เอ้ยวายุตัวไม่อยากกินข้าวบ่คือสั่งราดหน้า
อ๋อ ตั้งใจว่าแบบสิเป็นแบบว่าเอาข้าวมาแล้วก็เอานี่มาแล้วก็มาตั้งสินะมันมีข้าวนำสินะ
อืม
โอ้
ใช้คำผิดชีวิตเปลี่ยนเด้อ
แมนเกือบบ่ได้กินข้าวแล้วมื้อนี้
น้ำปลาค่ะอันนั้น
ไปสั่งหยังครับ
เออ
อืมครับ
ข้าวหมูกรอบเออข้าวหมู
อ้าวบ่สั่งข้าวหมูกรอบอ่ะ
บอกกรอบ <laughs> ขาหมู
<laughs> บ่สั่งขาหมูกรอบอ่ะ
<laughs> บอก
<laughs> สั่งขาหมูกรอบไหม
อย่าจะ เดี๋ยวแม่ค้างอน
ได้กินแต่ขาหมูกรอบแท้เลยเนาะ
จะจะกินขาอย่างอื่น
<laughs> เนี่ยทุกคนมาสั่งข้าวอยู่ไทยทำอิฐมันต้องเป็นอันนี้ <laughs> ต้องมีบทเรียน
ขาหมูค่ะ
โอเคค่ะ
อืม อันนี้ผมเอิ้นจึงเอิ้นว่าข้าวขาหมูเนาะ อันนี้จึงเอิ้นว่าข้าวขาหมู อันนี้เขาเอิ้นว่าราดหน้าหมู อันนี้ <laughs> โอ้ยเขาราดหน้าหมูเลย โอเคบัดนี้ อ่ะ นี่ของน้องบ่
น้องคือจะบ่มัก
เกือบจะบ่ได้กินแล้วเนาะ เกือบบ่ได้กินข้าวละมื้อนี้ คำเว้าผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนอีหลี เกือบบ่ได้กินข้าว เดี๋ยวต้องเอาอันนะ อันนี้ อันนี้เอามาได้ไสเสียบมาใส่แจ่ว
เอาเอา นี่แหละ
เพิ่นเอามาให้บ่ บ่อั่นแนว อันนี้นะถ้วยมันนี่นะ เดี๋ยวต้องไปเอาอยู่พุ่นเลย สั่งเอาก็ได้ปกติเขาหวดเลยบ่
เดี๋ยวเรา แม่นลาเดี๋ยวตัว เอี้ยนก็ได้คันโตย่านเข็มโพสนะ
ขอบใจ โอ้เอาซะใหญ่เลย โอเค
อันนี้คือข้าวอ่ะอันนี้คือราดหน้าข้าวราดหน้า
แม่นต้องได้สั่งข้าวราดหน้า คันสั่งราดหน้าหมูแล้วบ่ได้กินข้าว เป็นบทเรียน
อืม
ไปสั่งอยู่บ่หน้าบ่ได้กินแล้วบัดนี้ อืมครับ แซ่บแต่รู้สึกข้าวสิบ่พอ
สั่งเพิ่มเลย
ปกติคันบ่ได้มาหอพิพิธภัณฑ์ก็เคยตั้งใจมานี่ก็มีบ่ มาหยังมีพี่น้องอยู่พี้บ่
อ๋อเข้าใจละ บ่มีพี่น้องแต่ว่าหมาหมาครั้งที่สองก็คือหมาพิพิธภัณฑ์นี่แหละ
อ๋อ แบบสมมุติว่ามาเที่ยวบ้านมา มามีเวียกแถวนี้บ่มี
บ่มีบ่มี
มีแต่ตั้งใจมาเนาะ
แม่น
ปกติไปรับน้องแล้วก็กลับเลยว่าแต่ละเทื่อ
ส่วนใหญ่ก็เลาะเลาะอยู่แถวอุดรน่ะเรื่องมีธุระก็อยู่แถวๆนั้น บ่ถ้าบ่มีธุระก็กลับ
กลับกับเลาะต่อในหลายกว่ากัน
เปอร์เซ็นต์สูงคือเลาะต่อ
ไปไสซั้น
ไปห้างแด่ไปเลาะกินข้าวตอนเย็นแด่
อ๋อ
นะ
เพราะว่าถ้ารับก็พอดีเลิกพอดีสวยเด้เนาะ
แม่นะ
เลยรอกินข้าวก่อนแล้วจึงกลับ
มื้อแลงมาพี่ตี้ชวนกินข้าวอยู่อุดรนี่เด้
<laughs> นี่
ร้านเข้าวัดบ่มี
ตอนนี้เราได้กินข้าวอิ่มแล้วเนาะแล้วเราก็ได้ขี่รถออกมา ว่าสิออกทางใหญ่เอาไปเอามาซอดออกวัดซ้ำ <laughs>
อ๋อ
เพิ่งอันนี้แม่นวัดหยัง
เข้าไปเบิ่งบ่
หึ
เข้าไปลองเข้าไปเบิ่งบ่
ไปรอมึงก็ได้ แต่ว่าทางนั้นก็ทางนั้นก็น่าจะมีทางออกหาทางใหญ่ที่ว่าเด้ๆประตูนั่นเด้ นี่ อันนี้เป็นชื่อวัดหยังบ่ได้อ่านชื่อซ้ำน่าจะเป็นวัดบ้าน
วัดสระแก้ว
ฮะ
วัดสระแก้ว
สาดแก้ว ท่านอ่านเหรอ
เอาได้มาแล้วก็อ้อมเมืองแล้วเนาะ
โอเคสนะจัดไป <laughs> สิมมันบ่ปิดประตูเนาะ
บ่ปิดบ่ปิด เขาก็จะเปิดให้คนเข้ามาอยู่
อืม คันเปิดให้ก็ต้องมีคนเฝ้า
อืม
เปิดบ่มีคนเฝ้าเดี๋ยวก็ หาย เอาละทุกคนตอนนี้ก็เป็นมื้อต่อไปแล้วเนาะที่ว่าตัวได้มาแต่ อ่า จังได๋วะมาแต่บ่อนเที่ยวเนาะบ้านเชียงเนาะบ้านเชียงนี่ก็เป็นบ้านหนึงที่ว่าตัวดีใจที่สุดเนาะที่ว่าได้ไปก็ขอขอบใจเอื้อยเพิ่นหลายๆเนาะเอื้อยเอ็มเอื้อยเอมมี่หรือว่าเอื้อยเอ็มเนาะเพิ่นพาไปเที่ยวแล้วก็ ขอขอบใจ ไอ้ตีแล้วก็ทาง ครอบครัวเพิ่นนำเนาะที่ว่าให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแล้วก็ไปเที่ยวอิหยังก็เพิ่นให้การสนับสนุนหรือว่า ช่วยเหลือ ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะอันนี้ก็ หาหาก็ยากยากๆนิดนึงแล้วนะต้องได้หาแบบหาแบบนี้กับเพิ่นก็แบบให้การต้อนรับตัวอย่างดีเลยแล้วก็พาไปเที่ยวนั่นหลายๆบ่อนเลยตามแต่ละคลิปนั่นแหละทุกคนแต่ว่าคลิปนี้ก็อาจจะได้ออกก่อนหรือว่าได้ออกตามหลังแต่ว่าอันนี้เป็นมื้อต่อมาที่ตัวเฮ็ดคลิปต่อบ้านเชียงเนาะที่ว่าได้พาได้ไปเบิ่งเนาะรู้สึกว่าเออมันเป็นเอกลักษณ์ให้กับ อุดรธานี อุดรธานีที่ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ไหนมีคนเข้าไปเที่ยวเป็นเป็นมรดกโลกอีกเนาะทางวัฒนธรรมอหย่างต่างๆเนาะได้เข้าไปรับชมก็ถือว่านี่ก็เป็นการเปิดหูเปิดตาเปิดทางที่ว่าตัวเคยได้ไปเที่ยวบ่นี้แล้วก็สิได้ไปโม้นิดนึงเนาะเอ้ยบ้านเชียงอยู่อุดรธานีโอ้ยได้ไปมาแล้วหยังก็สิได้เว้านี่นำหมู่เนาะ คันว่าเราบ่ได้มาเจอเอื้อยเพิ่นหรือว่าบ่ได้มาเจอเอื้อยอ้ายเพิ่นก็น่าจะบ่มีโอกาสได้ไปเนาะอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตติบ่ <laughs> เพิ่นก็ได้ทักหาโต่ยแล้วก็ให้ความช่วยเหลือโต่ยในหลายๆด้านเนาะคันว่ามาการมาในครั้งนี้ก็ได้เอื้อยอ้ายเพิ่นแล้วก็เอื้อยวันแล้วก็ไอ้โรดเนาะเพิ่นให้การช่วยเหลือหลายๆด้านเลยเอื้อยวันก็ให้ที่พักที่อยู่ถือว่าเจอแต่คนใจดีเนาะทุกคนเนาะเอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย